ถ้าสิ่งที่เขาทำอยู่ในปัจจุบันไม่ได้เกี่ยวข้องกับการใช้ชีวิตของเรา เราจำเป็นต้องเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเขาไหมไม่จำเป็น ดังนั้นอะไรก็ตามที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเราอย่าเข้าไปยุ่ง เราอาจจะจึงใช้คำชอบใช้คำพูดว่าอะไรอย่าเข้าไปสาระแนเรื่องชาวบ้าน อาจารย์ติดคำว่าสาระแนมาก เพราะอะไรถึงชอบใช้คำนี้บ่อยๆเพราะตัวอาจารย์เองก็เคยสาระแนเรื่องชาวบ้านบ่อยๆจนที่สุดตัวเองอะไรมันเกิดความเบียดเบียนเดือดร้อนต่อตัวเอง คนที่ชอบยุ่งเรื่องชาวบ้านสุดท้ายเนี่ยมันจะนำมาสู่ความเดือดร้อนแก่ตนเอง และสุดท้ายแล้วการเดือดร้อนแก่ตนเองนั้นมันจะนำไปสู่การเดือดร้อนต่อคนอื่นด้วย ดังนั้นหน้าที่เราทุกคนคืออย่าสร้างความเบียดเบียนเดือดร้อนให้กับตนเองเมื่อเราไม่สร้างความเบียดเบียนเดือดร้อนกับตนเองเราอย่าไปสร้างความเบียดเบียนเดือดร้อนให้กับผู้อื่นด้วย ไม่งั้นสุดท้ายแล้วเนี่ยโทษภัยมันจะเกิดขึ้นกับใครตัวเราเอง ก่อนเราจะทำอะไรกลับมามองตัวเองเสมอว่าเหตุเพศภัยต่างๆเนี่ยมันจะเป็นเหตุปัจจัยที่เดินมาสู่ความทุกข์ยากลำบากเข็ญใจของตัวเองไหม การที่เราไปวุ่นวายกับคนอื่นจะเป็นเหตุให้คนอื่นเนี่ยมาวุ่นวายกับเราไหมการที่เราไปด่าทอต่อว่าคนอื่นจะเป็นเหตุให้คนอื่นเนี่ยมาด่าทอต่อว่าเราไหม การที่เราไปฆ่าสัตว์ หรือการประทุษร้ายต่อบุคคลอื่นคนอื่นจะกลับมาฆ่าเราหรือประทุษร้ายต่อเราไหมการที่เราไปลักทรัพย์ จะมีคนเนี่ยมาดึงทรัพย์เราไปจะมีคนมาลักทรัพย์เราไปจะมีคนมาขโมยทรัพย์เราไปไหม การที่เราประพฤติผิดในกาม จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้คนเนี่ยมาเอาสามีภรรยาของเราไปเป็นของตัวเองไหมการที่เราพูดโกหกเนี่ยจะเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้คนเนี่ยมาพูดโกหกใส่เราไหมการที่เราดื่มสุราของมึนเมาเป็นเหตุให้เกิดความประมาท นำเป็นเหตุให้เกิดการขาดสตินำไปสู่ความประมาทจะเป็นเหตุให้เราเนี่ยพูดจาโกหกยุยงชาวบ้านแต่การพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อได้ไหม ดังนั้นการทำอะไรก็แล้วแต่เราต้องกลับมาดูที่ตัวเราเองทุกครั้งว่าสิ่งที่เราทำสิ่งใดไว้เราย่อมได้เป็นผู้รับผลของการกระทำนั้นไม่ว่าจะกระทำกรรมดีก็ตามจะกระทำกรรมเลวก็ตามเราต้องเป็นผู้รับผลจากการกระทำของตัวเอง ดังนั้นต่อไปนี้จะทำอะไรก็แล้วแต่ให้กลับมาดูตัวเองเป็นเหตุสำคัญว่าเราทำทุกสิ่งเหล่านั้นไปเพื่ออะไร เพื่อตัวเองเพื่อผู้อื่นหรือเพื่อทั้งสองฝ่ายแล้วการทำนั้นเบียดเบียนตัวเองไหมเบียดเบียนผู้อื่นไหมเบียดเบียนทั้งตนเองและผู้อื่นทั้งสองฝ่ายไหมต้องกลับมาพิจารณาตัวนี้ เป็นหลักเกณฑ์หลักการสำคัญต่อการใช้ชีวิตของตัวเองด้วย เนาะเพราะฉะนั้นหน้าที่เราคือวิพากษ์วิจารณ์ได้แต่เราต้องรักษาใจตัวเองให้ดีเวลาเราวิพากษ์วิจารณ์ใครเราโกรธไหมลองเช็คใจตัวเองดูซิเวลาดูข่าวทุกวันนี้เกลียดไหมอาฆาตพยาบาทมาดร้ายไหม ทำไมไอ้นั่นมันต้องชั่วแบบนี้ทำไมไอ้นี่มันต้องเลวแบบนั้นถ้าเป็นกูนะกูจะไม่ทำแบบนี้หรอกถ้าเป็นฉันนะฉันจะไม่เป็นแบบนี้หรอกเราดูทีวีไปก็นั่งด่าไปเหมือนเชียร์มวยอ่ะเคยเห็นคนเชียร์มวยไหมเหมือนจะลุกขึ้นไปต่อยเองอ่ะ สมัยก่อนอาจารย์อยู่บ้านที่ต่างจังหวัดนะไปเที่ยวเยี่ยมญาติอะไรเงี้ยญาติอาจารย์ชื่อลุงแจ่ม เวลาเขาเชียร์มวยเชียร์มันมากเลยเขานั่งตัวเองเนี่ยนั่งไม่ติดเก้าอี้เลยนะเฮ้ยยังไม่ทำไมไม่ชกแบบนี้ตีเข่าตามมวยอย่างเงี้ยเฮ้เฮ้ตามพวกเราทุกวันเนี่ยเวลาดูข่าวก็เป็นแบบเนี้ยเป็นแบบเดียวกันคืออะไรด่า นั่งด่าใส่ทีวีอย่างเงี้ยบางคนดูนักการเมืองเอาตีนพาดทีวีอย่างเงี้ยเอาตีนรอไว้เลยอย่างเงี้ยเวลามันนักการเมืองคนไหนมันพูดกูไม่ชอบพูดก็ตีนพาดเลย เราเคยเป็นไหมเคยเป็นอาจารย์เห็นบางคนนี่ลงโซเชียลเลยเท้านี่ลอยมาเลยคาอยู่หน้าจอทีวีใครพูดอะไรไม่พอใจตัวเองเนี่ยเราก็อะไรแสดงความเห็นไปตามความต้องการของตัวเองจนลืมดูใจตัวเองไปว่าในขณะนั้นน่ะ เราเกิดความอาฆาตพยาบาทมาดร้ายไหมในขณะนั้นเราเกิดจิตใจโกรธเกลียดรู้สึกอยากจะเบียดเบียนบุคคลเหล่านั้นหรือเปล่า เราลืมดูใจตัวเองว่าใจเรากำลังประทุษร้ายต่อบุคคลใดบุคคลหนึ่งเราลืมดูใจตัวเองไปว่าเรากำลังวิพากษ์วิจารณ์ต่อบุคคลใดบุคคลหนึ่งจนลืมไปว่าเนี่ยอกุศลมันกำลังเกิดขึ้นในใจแล้ว แต่พระพุทธเจ้าบอกว่าให้เรามีสัมมาวายามะความเพียรชอบอกุศลใดที่ยังไม่เกิดพระองค์ทรงสอนว่าอย่าไปให้อกุศลนั้นมันเกิดแต่เวลาเรานั่งดูหนังดูฟังเพลงดูข่าวดูทีวีเราพยายามทำให้อกุศลมันเกิดขึ้นตลอดเวลา อกุศลใดที่ยังไม่เกิดอย่าให้เกิดอกุศลใดที่เกิดขึ้นแล้วรีบดับลงให้เร็วที่สุดดับลงให้ไวที่สุด เราดับไหมไม่นั่งด่าต่อไปนั่งวิพากษ์วิจารณ์ต่อไปหยุดไหมไม่หยุดเห็นไหมอกุศลที่เกิดขึ้นแล้วเราไม่รีบดับ กุศลใดที่ยังไม่เกิดรีบทำให้เกิด เห็นไหมเราไม่ยอมเดินหลีกออกจากอกุศลเหล่านั้นกุศลใดที่เกิดขึ้นแล้วรีบทำให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนี่เรากุศลยังไม่เกิดขึ้นด้วยซ้ำแต่กลายเป็นยิ่งทำให้กุศลเจริญอกุศลเจริญขึ้นดับอกุศลลงไม่ได้มีแต่อกุศลเจริญขึ้นอย่างเดียว เพราะฉะนั้นหน้าที่เราคือกลับมาพิจารณาใคร่ครวญอยู่ตามหลักเหตุหลักผลหลักเกณฑ์หลักการตามหลักสัจจะความเป็นจริงที่พระองค์ทรงสอนไว้ นะประมาณนี้นะทีนี้เดี๋ยวตอบคำถามเพราะคำถามเดี๋ยวเยอะเดี๋ยวตอบไม่ทันไปที่ไหนไม่เคยตอบคำถามทันสักที คำถามมันเยอะจังเมื่อวานไปพัทยามาคำถามเยอะมาก อาจารย์บรรยายถึงประมาณ 4 โมงเย็นนะเป็นชมรมผู้สูงอายุของพัทยาไปบรรยายที่พัทยามา นายกก็เชิญอาจารย์ไปนายกพัทยา แล้วก็ เสร็จแล้วเขาก็บอกว่าขอให้อาจารย์เนี่ยต่อเวลาให้หน่อยอาจารย์ก็บอกว่าให้ต่อถึงกี่โมงเขาบอกว่าต่อถึงเที่ยงคืน บอกโอ้ยกูอยู่ไม่ไหวนะเที่ยงคืนกูจะอยู่ยังไงกูตายก่อนบอกเขาเลยนะว่ากูอยู่ไม่ไหวนะ ที่นี่เอาต่อเวลาถึงกี่โมงดี ฮะ5 โมงเย็น5 โมงเย็นแปลว่ารีบจบได้แล้วอาจารย์ รีบจบได้แล้วรีบไปได้แล้วอาจารย์ไป คนตื่นธรรมหมายถึงก็หมายถึงตื่นธรรมตรงตัวเลย คนตื่นธรรมหมายถึงตื่นขึ้นในธรรมะของพระพุทธเจ้า คำว่าตื่นธรรมเนี่ยตื่นเนี่ยตื่นจากอะไรตื่นจากการหลับไหลในไสยศาสตร์ ไสยศาสตร์เนี่ยเป็นศาสตร์แห่งการหลับไหลไสยะหรือไสยาสตร์เนี่ยแปลว่าความรู้ที่นอนไปในแนวราบไปในแนวนอนนี่เรียกว่าไสยะหรือไสยาสตร์ ไสยศาสตร์แปลว่าความรู้การศึกษา ไสยศาสตร์คือศาสตร์แห่งการหลับไหล พุทธศาสตร์คือศาสตร์แห่งการตื่นรู้ การดลบันดาลการอ้อนวอนร้องขอรอผลดลบันดาลการสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเบิกแว่นเวียนเทียนพ่นน้ำหมากพ่นน้ำมนต์ซัดแก่ซัดลำบูชาภัย อะไรพวกเนี้ยการบนบานศาลกล่าว พวกเนี้ยเรียกว่าไสยศาสตร์ทั้งหมด ไสยะไสยาแต่พุทธศาสตร์เนี่ยแปลว่าศาสตร์แห่งการตื่นรู้ ตื่นรู้คืออะไรตื่นรู้ในหลักธรรมะพระพุทธเจ้าตื่นรู้ตื่นธรรมเบิกบานด้วยหลักธรรมะของพระพุทธเจ้าเป็นตื่นพุทธศาสตร์คือตื่นในธรรมของพระองค์ ดังนั้นคำว่าคนตื่นธรรมก็คือตื่นในหลักของอริยสัจสี่ตามหลักสัจจะความจริงที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้แล้วคนตื่นธรรมพวกเราเป็นคนไหมล่ะถ้าเป็นคนก็ตื่นในธรรมะพระพุทธเจ้าได้ เป็นคนเท่านั้นที่จะสามารถตื่นธรรมในพระพุทธเจ้าได้เป็นเทวดาเท่านั้นที่จะสามารถตื่นธรรมในหลักคำสอนพระพุทธเจ้าได้แต่ในฐานะที่เราอยู่ในโลกมนุษย์อาจารย์จึงใช้คำว่าคนตื่นธรรมที่สามารถตื่นรู้ตามหลักคำสอนของพระศาสดาสัมมาสัมพุทธะได้นั่นคือความหมายของคำว่าคนตื่นธรรม คนตอแหลทำยังไงให้หาย อันนี้ไม่ได้ด่าอาจารย์ใช่ไหม คนตอแหลทำยังไงให้หาย วิธีการง่ายๆคือไม่ต้องไปยุ่งกับเขา ความตอแหลเนี่ยกินยาพาราไม่หาย ต้องแก้ไขที่สันดานของตัวเองแต่คำถาม เรากำลังแก้ไขตัวเองหรือเรากำลังจะแก้ไขคนอื่น การที่จะแก้ไขความตอแหลเราต้องแก้ไขความตอแหลตัวเองนะไม่ใช่ไปแก้ไขความตอแหลชาวบ้านเราไม่สามารถไปแก้ไขสันดานคนอื่นได้แต่เราต้องแก้ไขสันดานตัวเราเองทีนี้เวลาเรามองคนอื่นว่าคนอื่นเนี่ยสันดานไม่ดีเคยกลับมามองตัวเองไหมว่าตัวเองก็สันดานไม่ดีเหมือนกัน แล้วเมื่อเราสันดานไม่ดีเราเปลี่ยนตัวเองแล้วหรือยังก่อนที่เราจะไปโจทย์ชาวบ้านเขาเราด่าไอ้คนนั้นตอแหลแล้วมันก็เขียนกระดาษคำถามขึ้นมาว่าอาจารย์วิธีการจัดการกับคนตอแหลยังไงและเดี๋ยวคำถามต่อไปมันก็จะมีคำถามต่อไปว่าอาจารย์แล้วหนูจะจัดการกับคนที่ด่าหนูว่าตอแหลยังไงเพราะมันก็ตอแหลเหมือนกันนี่มันเป็นแบบนี้ไงประเด็นคือต่างคนก็ต่างด่ากันละกันว่าไอ้คนนี้ก็สันดานไม่ดีไอ้คนนี้ก็ไม่สันดานไม่ดีมันก็ต่างคนต่างไปนินทาว่าร้ายซึ่งกันและกัน สุดท้ายแล้ววิธีการแก้ไขดีที่สุดคือแก้ไขที่ใคร กลับมาแก้ไขที่เรา กลับมาเปลี่ยนแปลงที่ตัวเองขอให้เราอย่าเป็นคนตอแหลก็พอ ขอละให้อย่าให้เราเนี่ยเป็นคนมีนิสัยใจคอแบบนั้นก็พอดังนั้นถ้าเราเห็นว่าตัวเองเป็นคนมีนิสัยแบบนั้นเราต้องเดินหลีกออกจากนิสัยแบบนั้นอย่าไปเป็นคนนิสัยแบบนั้น ถ้าเราเห็นว่าเขาตอแหลเราต้องกลับมาพิจารณาเฮ้ยเราเป็นคนตอแหลแบบเขาหรือเปล่าวะ ถ้าเราเป็นคนตอแหลแบบเขาเฮ้ยเราต้องไม่เป็นเราต้องเปลี่ยนดังนั้นเวลาเราไปดูคนอื่นเราเห็นว่าเขานิสัยไม่ดีเรากลับมาดูที่ตัวเองว่าตัวเราเองล่ะนิสัยดีหรือยังถ้ายังเราแก้ที่ตัวเราเองไม่ต้องไปวิ่งแก้ที่ใครเพราะสุดท้ายเราไม่สามารถแก้ไขเขาได้แต่ถ้าเราสามารถตำหนิติติงตักเตือนเขาตามธรรมได้ก็สามารถทำได้แต่ตำหนิติเตือนตามธรรมไม่ได้เราก็ไม่ต้องเตือนวางอุเบกขาวางเฉยกลับมาแก้ไขที่ตัวเราเองดีที่สุด ถ้าแม่เนี่ย ถ้าแม่ แม่หรือแม่เนี่ยแม่ถ้าแม่ แต่หนูไม่ใช่ แม่แท้ๆแต่ถือว่าเป็นแม่เลี้ยง ถ้าเขาด่าเขาทำร้ายร่างกาย แล้วถ้าเราทำคืนจะบาปไหมครับบาปสิจ๊ะเดี๋ยวก็โถนตีกระบาลก็ให้นะ มึงแยกแยะไม่ได้เลยเหรอต่อให้เป็นใครก็ตามเราไม่มีสิทธิ์ทำร้ายใคร ต่อให้เขาเป็นแม่เลี้ยงไม่ใช่แม่แท้ๆคำถามคือเขามีบุญคุณต่อเราไหม ถ้าเขาเป็นคนให้ข้าวให้น้ำให้ยารักษาโรคให้การศึกษาให้การเลี้ยงดูปูเสือเรา นั่นเรียกว่าเป็นผู้มีคุณูปการหรือเป็นผู้มีอุปการะคุณต่อเรา เขาทำร้ายเราเช่นเขาตีเราด้วยความเมตตาสงสารเขาตีเราด้วยการตำหนิตีติงตามธรรมเขาตีเพื่อให้เราเนี่ยรู้จักว่านี่คือความผิดนะนี่คือโทษคือภัยนะอย่าไปลงมือกระทำในสิ่งเหล่านี้นะ ถ้าเขาตีเราเราไม่มีสิทธิ์ไปทำร้ายเขาแต่เราสามารถร้องเรียนได้ร้องเรียนใครก็ร้องเรียนแม่เราไปแหละ เราจะอะไรพยายามปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่าตีเราเลยเรารับรู้แล้วเราเข้าใจแล้วอย่าทำร้ายเราอีกเลยแต่ถ้าทำร้ายเกินกว่าเหตุเกินกว่าเราจะสามารถรับมือได้ให้แจ้งผู้ใหญ่ที่ยิ่งขึ้นไปกว่านั้นให้มาจัดการจัดแจงบริหารจัดการตัวนี้แทนเราเราอย่าไปทำร้ายใครเราไม่มีสิทธิ์ทำร้ายใคร แม้มันจะเป็นกับตัวเราเองเป็นผู้ถูกกระทำเราก็ไม่มีทำคืนกลับทำไม่ได้ ไม่งั้นสุดท้ายแล้ววิบากกรรมเหล่านั้นจะตกแก่ตัวเราคนจะมองมาเราเป็นเด็กเนรคุณเราจะเป็นเด็กอกตัญญูทันที ดังนั้นวิธีการคืออย่าไปทำสำรวมระวังลองเปลี่ยนตัวเองดูก่อน แล้วลองกลับมาพิจารณาตัวเองว่าเราโดนตีเราโดนเพราะอะไรเราทำผิดจริงไหมถ้าทำผิดจริงแก้ไขตัวเองซะแต่บางทีเราโดนเราก็สมควรโดนจริงๆเพราะอะไรเราดันทุลังไม่เลิกในการทำผิดทำพลาดในสิ่งเหล่านั้น แต่ถ้าเราโดนทำร้ายอย่างไม่เป็นธรรมเดินไปแจ้งผู้ใหญ่ที่เกี่ยวข้องให้เขามาช่วยแก้ไขปัญหาตัวนี้ให้เราเราแก้ปัญหาเองไม่ได้เพราะอะไรบางทีเราเป็นเด็กวุฒิภาวะเรามีไม่มากเพียงพอเราตัดสินใจอาจจะมีโอกาสผิดพลาดก็ได้เราตัดสินใจอาจจะอยู่บนหลักเกณฑ์หลักการของเหตุผลเพราะเราเป็นผู้ถูกกระทำไงเราอาจจะตัดสินใจอะไรไปอย่างผิดพลาดและด้วยความเป็นเด็กถ้าเขาไม่เลี้ยงดูเราคำถามคือเราจะมีชีวิตอยู่ต่อไปยังไงดังนั้นเราต้องมองเห็นโทษเห็นภัยให้เป็นต้องใจเย็นให้ได้ ถ้าใจเย็นไม่ได้คนที่ได้รับผลของการกระทำมากที่สุดคือตัวเราดังนั้นในฐานะที่เราเป็นเด็กเราถูกทำร้าย เราต้องไปแจ้งคนอื่นถ้าเราทำร้ายกลับเนี่ยคนที่เสียคือเรานะดังนั้นอย่าไปทำให้ไปแจ้งแก่ผู้ใหญ่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเรามีวุฒิภาวะในการเขียนคำถามแบบนี้ขึ้นมาได้ก็ต้องมีวุฒิภาวะในการไปแจ้งแก่ผู้ใหญ่ได้เช่นเดียวกันถ้าโดนทำเกินกว่าเหตุไปแจ้งคนที่เกี่ยวข้องเนี่ยบริหารส่วนตำบลหนองปรงนี่ก็ได้ผู้หลักผู้ใหญ่มีเยอะแยะใครที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเด็กใครที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอะไรสิทธิเสรีภาพอะไรเนี่ยไปแจ้งแก่เขาถ้ามันเกินกว่าเหตุเขาจะได้เข้าไปตรวจสอบมันจริงไม่จริงจะได้เข้าไปห้ามปรามจะได้เข้าไปแก้ไขได้ เราจะใช้อะไรเพื่อการวางตัวตนจากลาภยศเงินทองสรรเสริญ ก็ไม่ต้องไปเอามันแค่นั้นเองไม่ต้องไปแสวงหามัน ทิ้งมันไปเลยเอามาให้อาจารย์ก็ได้นะ ถ้าเราไม่รู้สึกว่าเอ้ยจะทำยังไงให้เราวางเงินได้นี่เอามาให้กูเดี๋ยวกูรับไปเอง ยินดีรับเต็มที่เลยโอนเข้ามาก็ได้เดี๋ยวบอกเลขที่บัญชีให้ตอนนี้ต้องการใช้เงินเยอะมากนะออกบรรยายธรรมทุกวันวันหนึ่งไม่เว้นแต่ละวันแต่ละวันไหนจะต้องเลี้ยงดูคนปฏิบัติธรรมเดือนละ 4,000 กว่าคนอีกนี่รับเต็มที่วิธีการปลดปลงจากภาระต่างๆที่รู้สึกว่าเราไม่ต้องการเข้าไปยึดมั่นถือมั่นไปยึดติดถือติดมันคืออะไรสักแต่ว่า สักแต่ว่ามีสักแต่ว่าเป็นสักแต่ว่าใช้มันสักแต่ว่าเห็นสักแต่ว่าได้ยินสักแต่ว่าดมกลิ่นสักแต่ว่าลิ้มรสสักแต่ว่าสัมผัส สักแต่ว่า เราอย่าไปอยากได้อยากมีอยากเป็นในสิ่งนั้นแค่ใช้หรือหาไปตามอัตภาพสิ่งที่จำเป็นต้องใช้เงินเราก็ใช้เงินไปสิ่งที่เราไม่จำเป็นต้องใช้เงินเราก็วางเฉยไปไม่เข้าไปยินดียินร้ายกับลาภยศสรรเสริญ เราจำไว้ในโลกธรรมแปดต้องมองไปตามความเป็นจริงว่ามีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศมีสรรเสริญมีนินทามีความสุขย่อมมีความทุกข์ แปดอย่างเป็นโลกธรรมที่เกิดขึ้นให้เรารับรู้ไว้เมื่อเรามีสิ่งใดสิ่งหนึ่งมันย่อมเดินสู่ความเสื่อมเสมอ ดังนั้นถ้าอะไรจะเดินสู่ความเสื่อมในชีวิตเราไปเราต้องยอมรับไปตามความเป็นจริงว่าเฮ้ยวันนี้เรามีเงินมีทองก็จริงแต่ไอ้เงินทองที่เรามีนี้วันหนึ่งมันก็เสื่อมได้ วันนี้เรามียศก็จริงวันหนึ่งยศเหล่านี้ก็เสื่อมได้วันนี้เรามีชื่อเสียงเยินยอก็จริงแต่วันหนึ่งมันก็เสื่อมได้ถ้าเรามองเห็นไปตามความเป็นจริงเราจะไม่ยึดมั่นถือมั่นถ้าเรายึดมั่นในสิ่งนี้ว่ามันจะอยู่กับเราไปตลอดคำถาม คนรับราชการมีอำนาจราชศักดิ์อยู่ในมือแต่วันหนึ่งเมื่ออายุครบ60 ปีต้องเกษียณอายุไหมต้องเกษียณอายุราชการเมื่อเกษียณอายุราชการอำนาจในมือยังมีอยู่ไหมไม่เป็นแล้วต้องไปนั่งแก่อยู่บ้านแล้วถูกต้องป่ะถ้าเขายอมรับตามความเป็นจริงได้ว่าวันหนึ่งอำนาจเหล่านี้จะเสื่อมจากเขาไปเขาจะไม่ยึดมั่นถือมั่นหรือจะไม่มีความทุกข์ร้อนกับมันเพราะอะไรเขารู้ว่าวันหนึ่งมันจะต้องเดินสู่ความเสื่อม ดังนั้นเราอย่าไปยึดมั่นถือมั่นมีก็มีไปตามเหตุตามปัจจัยแต่อย่าไปทุกข์ร้อนเพราะมันว่าต้องมีมากอย่าไปทุกข์ร้อนเพราะมันว่าต้องมีน้อยให้เราใช้แต่พอดิบพอดี คนที่ทุกข์ร้อนใจเรื่องเงินเพราะคนคนนั้นเป็นหนี้สิน แล้วหนี้สินเนี่ยมันรัดตัวเขาจึงเกิดความทุกข์ร้อนต่อสิ่งนั้นเพราะเขาต้องขวนขวายในการหาเงินหาทองเนี่ยไปตอบสนองต่อหนี้สินหรือภาระที่เขาต้องจ่ายเป็นประจำทุกวันรายวันก็ตามรายเดือนก็ตามรายปีก็ตามเขาจึงต้องขวนขวายแสวงหาเงินทองนั้นให้เพียงพอต่อภาระที่เขาไปสรรหาหรือสร้างไว้นั่นแหละความเดือดเนื้อร้อนใจจะเกิดขึ้นถ้าอำนาจเขาเกี่ยวข้องกับเงินตราเงินทอง มันเป็นผลประโยชน์ต่อตัวเขาเขาย่อมทุกข์ร้อนใจหรือเดือดเนื้อร้อนใจเพราะการแสวงหาลาภสักการะเหล่านั้น ดังนั้นคนจะเกิดความทุกข์ร้อนใจจากสิ่งเหล่านี้เพราะเขาเข้าไปมีผลประโยชน์กับสิ่งเหล่านั้น ดังนั้นถ้าเราไม่เข้าเอาใจไปผูกติดกับผลประโยชน์เหล่านั้นปล่อยไปมันจะมีก็มีมันจะได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร แล้วก็ไม่ไปสรรหาสร้างภาระ เพิ่มเติมให้กับตัวเอง ไอ้เหตุปัจจัยตัวนี้แหละจะนำมาซึ่งความสุขอย่างยิ่งในปัจจุบัน ถ้าเราไม่มีภาระหนี้สินเราจะต้องหาเงินหาทองเพื่อไปชำระหนี้สินก้อนนั้นไหมก็ไม่ต้องเราจะต้องทุกข์ร้อนมาเฮ้ยเย็นนี้ต้องจ่ายแล้วเราจะต้องทุกข์ร้อนเพราะเงินที่ต้องจ่ายในเย็นนี้ไหมไม่ต้อง มันก็จะต้องใช้อะไรใช้ชีวิตแบบปกติอย่างอาจารย์อย่างเงี้ย อาจารย์ไม่มีหนี้สินในปัจจุบันอาจารย์มีชีวิตที่มีความสุขจากการที่ปราศจากหนี้สิน อาจารย์ต้องทุกข์ร้อนในการหาหนี้เฮ้ยเราต้องหาหนี้นะเราต้องเอาไปชำระหนี้สินตรงนี้ต้องรีบขายให้ไวต้องรีบดำเนินการกิจการตัวนี้ให้มันมากนะ คนทุกข์ร้อนเพราะจำเป็นต้องหาเงินจำนวนใดจำนวนหนึ่งเพื่อไปตอบสนองต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งเพื่อไปปิดในสิ่งใดสิ่งหนึ่งเพื่อไปแก้ไขในสิ่งใดสิ่งหนึ่งมันจึงเกิดความทุกข์ร้อนในตนเองประวิธีการคือกลับไปแก้ไขที่ต้นเหตุคือดับความอยากของตัวเองซะ ถ้าเรายังมีความอยากอยู่แล้วยังอยากเอาสิ่งนั้นมาเป็นของตัวตนของเราไอ้ความอยากเนี้ยมันจะเกิดความแสวงหาเมื่อเราแสวงหาเราจะเอาเงินตัวเนี้ยไปตอบสนองต่อความอยากของตัวเองแบบบ่อยๆซ้ำๆสุดท้าย มันก็แก้ไขปัญหาเหล่านี้ไม่ได้เราก็จะเริ่มอะไรพลุงพลังเป็นหนี้เป็นสินเงินไม่พอใช้เงินไม่พอจ่ายเพราะอะไรเพราะเราหาเท่าไหร่ก็ไม่พอตอบสนองต่อความต้องการของตัวเองไม่ได้วันนี้เคยมีเงินเดือน 20,000 คิดว่าจะพอไม่พอวันหน้ามีเงินเดือน 50,000 คิดว่าจะพอก็ไม่พอวันต่อไปมีเงินเดือน100,000 คิดว่าจะพอก็ไม่พอ มันไม่มีคำว่าพอเลยแม้แต่ประการเดียวเพราะอะไรเพราะเราไม่รู้จักคำว่าประมาณในการตอบสนองต่อความต้องการของตัวเองดังนั้นหน้าที่เราคือ เราต้องดับความอยากในใจของตัวเองให้ได้ใครก็ตามสามารถดับความอยากได้อยากมีอยากเป็นของตัวเองได้นั่นแหละคนนั้นจะไม่ติดในลาภยศสรรเสริญชื่อเสียงเงินทองการเยินยอลาภสักการะจะไม่สนใจเพราะอะไรเพราะเขาไม่มีภาระที่จะต้องไปยุ่งเกี่ยวกับเหตุปัจจัยเหล่านั้น ลูกสาวในช่วงวัยรุ่น ไม่ค่อยชอบถ่ายรูปกับพ่อแม่ เรามีคำพูดอย่างไรให้เล่าลูกถ่ายรูปกับเราแล้วทำไมมึงจะต้องให้ลูกมาถ่ายรูปกับมึงไม่เข้าใจ ทำไมถ่ายเพื่ออะไรกูไม่เข้าใจทำไมจะต้องไปบังคับลูกมันไม่อยากถ่ายก็คือไม่อยากถ่ายทำไมจะต้องไปบังคับมันว่าทำไมต้องมาถ่ายกับเรา มีการหาวิธีอีกนะว่าจะให้ทำยังไงให้มันถ่ายรูปกับเรา เดี๋ยวมันอยากถ่ายมันก็ถ่ายของมันเองมันไม่อยากถ่ายก็ไม่ต้องไปบังคับให้มันถ่าย แล้วพ่อแม่บางประเภทนะอาจารย์เห็นแล้วอาจารย์หงุดหงิดมากเลย เมื่อก่อนอาจารย์หงุดหงิดแม่อาจารย์มากไปตรงไหนก็แล้วแต่นะจะต้องถ่ายรูปต้นไม้ต้นนี้สวยเดินมาสองก้าวต้นไม้ต้นนี้ก็สวยถ่ายอีกแล้ว เดินไปอีกก้าวหนึ่งวิกระถางต้นนี้สวยถ่ายอีกแล้วไปที่เดียวเนี่ยในโทรศัพท์เนี่ยถ้าถ่ายรูปแม่อาจารย์นะเต็มเครื่องพอดีเต็ม ไปที่เดียว โอ้ยตายถ้าไปหลายจังหวัดนี่ไม่ต้องใช้ memory ทั้งประเทศแล้วเนี่ยไม่ต้องใช้ระบบซอฟต์เวอร์มารองรับข้อมูลรูปภาพถ่ายเหรอ คือบางทีเรายังไม่ต้องไปยึดมั่นถือมั่นเขาอยากจะถ่ายเขาก็ถ่ายเขาไม่อยากถ่ายก็เรื่องของเขาจะไปบังคับให้เขาถ่ายจะไปยึดมั่นถือมั่นว่าต้องมีลูกครอบครัวแบบนั้นต้องอยู่ครบหน้าครบตา มีรูปเดียวก็พอแล้วไม่ต้องไปเก็บบรรยากาศมาลื้อฟื้นความหลังอะไรขนาดนั้น เนี่ยคนเราในปัจจุบันชอบไปยึดติดในอดีตเราเก็บไว้เป็นอัลบั้มวันหนึ่งแก่ตัวไปจะได้มานั่งดูรูปแล้วก็ย้อนกลับไปในอดีตเนี่ยมัวแต่ไปหวนหาถึงอดีตมัวแต่ไปรอคอยในอนาคตแต่ไม่มีสติสัมปชัญญะจดจ่ออยู่กับปัจจุบันขณะ ดังนั้นหน้าที่เราคือพยายามอย่าไปสร้างอะไรที่เป็นเหตุปัจจัยของอดีต อย่าไปสนใจใครจะเป็นยังไงปล่อยเขาเป็นไปเราอยากเก็บภาพในอดีตเราเก็บเองคนเดียวไม่ต้องไปบังคับคนอื่นให้มันเป็นความเดือดเนื้อร้อนใจแก่เขาเขาไม่อยากทำก็ปล่อยเขาไปเขาไม่อยากถ่ายก็ปล่อยเขาไปเดี๋ยวเขาอยากถ่ายเรียกเข้ามาเขาก็มาเขาไม่มาก็ปล่อยไปแล้วก็ถ่ายของเราคนเดียวมันจะเป็นอะไรไป ทำไมการไม่ถ่ายรูปกับลูกตัวเองเท่ากับว่าเราไม่มีลูกเหรอมันก็ไม่ใช่ยังไงเราก็มีลูกอยู่ดีกลัวคนอื่นจะไม่เชื่อหรอว่าเรามีลูก ไม่ต้องเขาจะถ่ายก็ถ่ายไม่ถ่ายก็ไม่เป็นไร เวลาทำงานกลุ่ม แล้วเพื่อนเนี่ยไม่ช่วยทำงานเราควรด่ามันเลยหรือเก็บไว้ในใจแล้วมึงจะไปด่าเขาทำไมล่ะ ไม่ช่วยทำงานเราก็พูดกับเขาดีๆเตือนเขาดีๆยิ่งไปด่ามันจะยิ่งทำไหมล่ะมันเป็นเพื่อนกันไปด่ามันยิ่งยุยิ่งส่งเสริมมันก็ยิ่งไม่ทำใหญ่เลยทีนี้พูดกับมันดีๆถ้ามันไม่ทำเอามันออกจากกลุ่มไปเลือกเอาระหว่างมึงจะทำงานนี้หรือมึงจะไม่ทำจะเอาไหมคะแนนถ้าไม่เอากูจะไปบอกครูว่ามึงไม่ทำงานเลือกเอาจะเอายังไงช่วยเพื่อนทำงานได้ไหมบอกกันดีๆแลกเปลี่ยนความเห็นกันทำไมทำไม่ได้ไหนตอบกูหน่อยทำไมไม่ทำมีเหตุผลอะไรทำไม่ได้ยากหรือเปล่าถ้ายากเกินไปเอามานี่เดี๋ยวกูทำเองมึงเอางานกูไปทำเอาไหม อันนี้มันมากเกินไปไหมถ้ามากเกินไปมึงเอางานกูไปทำมึงว่างานกูน้อยกว่าใช่ไหมเอางานกูไปเดี๋ยวกูเอางานมึงมามึงเลือกเอาจะเอาอะไรคุยกันดีๆแลกเปลี่ยนความเห็นเขาทำได้ไหมบางทีเราต้องถามเขาด้วยว่าเขาสามารถทำงานนี้ได้หรือเปล่าถ้าทำงานนี้ไม่ได้เอางานอื่นให้เขาทำงานอื่นทำไม่ได้อีกเอางานอื่นอีกให้เขาทำถ้ามันทำไม่ได้สักงานมึงออกจากกลุ่มกูไปกูไม่รับเข้ากลุ่มจบง่ายๆแค่นี้ไม่ต้องไปนั่งด่ากันไม่ต้องไปนั่งเกลียดชังกันสร้างเหตุปัจจัยให้เกิดขึ้นด้วยสติปัญญาพิจารณาให้รอบคอบตามเหตุปัจจัย ถ้าหนูติดพูดคำหยาบแต่มันแก้ไม่ได้หนูจะบาปไหมคะแล้วหนูจะบาปหนักไหมคะแต่หนูไม่ได้คิดร้ายอะไรนะคะมันต้องดูว่าคำหยาบนั้นเป็นคำหยาบแบบไหนอย่างเช่นคำว่ามึงมึงกูกูเนี่ยมันไม่ได้นะว่าเป็นคำหยาบมันเป็นภาษาที่ชาวเมืองเนี่ยชาวสังคมนั้นๆเขายังใช้กันอยู่ อย่างอาจารย์เนี่ยในบ้านอาจารย์ยังใช้มึงกูกันอาจารย์ก็ยังใช้มึงกูแต่อาจารย์พูดกับอาจารย์อาจารย์ไม่ได้ใช้มึงกูนะแต่อาจารย์คุยกันในกลุ่มพี่น้องอาจารย์พูดมึงกูในกลุ่มพี่น้องกันไปดูได้เลยอาจารย์จะเรียกเอ้ยมึงเป็นไงบ้างวันนี้ ให้ไปทำงานนะมึงทำเสร็จหรือยังมันเป็นภาษาที่อาจารย์ใช้กันโดยความสนิทแล้วเรียกกันแบบเนี้ยมาตั้งแต่เด็กแต่เราไม่ได้มีเจตนาในการประทุษร้ายต่อใครถ้าเราไม่มีเจตนาประทุษร้ายต่อใครใจเราเป็นคนรู้ดีแค่เป็นวาจาที่เราพูดภาษาตามปกติของเราเรารู้จักกาลเทศะเวลาเจอผู้ใหญ่เราก็พูดจาอย่างหนึ่งเรารู้อยู่กับเพื่อนเราก็พูดจาอย่างหนึ่งแล้วเราก็ไม่ได้มีความโกรธความเกลียดความอาฆาตพยาบาทมาดร้ายเป็นวาจาที่เราใช้จนติดปากแต่ไม่มีเจตนาในการประทุษร้ายต่อใครนี้ไม่นับว่าเป็นคำว่าบาปไม่นับยังไม่เป็นผรุสวาจายังไม่ผิดในสัมมาวาจาดังนั้นคนจะรู้ว่าเป็นผรุสวาจาหรือไม่เป็นผรุสวาจาคือคำหยาบใครเป็นคนรู้ ตัวเราเองเป็นคนรู้อาจารย์พูดมึงกูคนอื่นตัดสินอาจารย์ทำไมพูดหยาบจังเลยใครมีสิทธิ์ในการตัดสินได้ว่าหยาบหรือไม่หยาบไม่ใช่เราเป็นคนตัดสินไม่ใช่ใครมีหน้าในการตัดสินตัวอาจารย์เองเท่านั้นมีสิทธิ์ในการตัดสินเพราะอาจารย์ต้องรู้ใจตัวอาจารย์เองว่าอาจารย์มีเจตนาในการประทุษร้ายต่อใครไหม